สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใคร คนที่เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเองที่มีต่อคุณ เขาเพิ่งรู้หัวใจของเขาที่มีต่อคุณ รักคุณคิดถึงคุณ รู้สึกดีๆกับคุณ เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ที่มีต่อคุณเขาเป็นใครอะ รักไม่ได้ เขารักคุณไม่ได้ เขารู้หัวใจตัวเอง รักไม่ได้ เขาจะทำอย่างไรอะ เขารักคุณไม่ได้ คุณรักเขาไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพิ่งรู้ รู้แล้วก็ทำไม่ได้ รักไม่ได้ ไปคนละทางแล้ว เลือกคนละทางแล้ว คุณกับเขาเลือกกันคนละทาง เดินคนละทาง ความรักที่นิ่ง รักไม่ได้แล้ว แล้วเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง หรือเขาเป็นคนหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ หรือไม่เขาก็ว่าคุณมีคนมาให้รักให้เลือกมากมายหลายคน เป็นอย่างไร ลืมไม่ลง แต่รักไม่ได้แล้วนะตอนนี้ เพิ่งรู้หัวใจเขาเมื่อที่เขารักคุณไม่ได้ เขารักคุณไม่ได้ คุณรักเขาไม่ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้แล้ว ไปคนละทางแล้ว เลือกคนละทางแล้ว อยู่ไกลอยู่ห่างแล้ว จบแล้ว รู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ลืมคุณไม่ได้ อยากตัดใจจากคุณก็ตัดไม่ได้ ลืมไม่ลง ลืมไม่ได้ คิดถึงคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ที่มีคุณ ทุกๆอย่างที่เป็นคุณ แล้วเขาจะทำอย่างไรอ่ะ เพิ่งรู้หัวใจตัวเองเมื่อ รักไม่ได้ ไปคนละทางแล้ว เดินคนละทางจบแล้วไกลห่างจากกันแล้ว ถามใจตัวเอง เขากำลังคิดหาวิธีนะ ว่าจะทำอย่างไรต่อไป พูดคุยกับตัวเขาเอง เมื่อเขารู้หัวใจเขาแล้ว เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่สนใจค่ะ ไม่สนใจคุณที่ผ่านมา เขารู้แล้วแต่ก็รักไม่ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้แล้ว ดูเหมือนไพ่ย้ำซ้ำอ่ะ เนี่ย ไปคนละทางแล้วก็รักไม่ได้ แล้วก็ลืมไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ระยะทางอยู่ไกลอยู่ห่างแล้ว คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลห่าง แล้วก็มีสิ่งขวางกัน กั้นขวางไว้ เหมือนถ้าไม่อยู่ไกลอยู่ห่าง ระยะทางไกลห่าง ก็อยู่ไกลก็เหมือนอยู่ไกลอ่ะ มีสิ่งขวางกันแตกต่าง ไกลห่าง เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง เพิ่งรู้ว่าคุณดีกับเขารักเขาห่วงใยเขา แล้วเขาทำให้เขาลืมคุณไม่ได้ กำลังคุยกับตัวเขาว่าจะทำอย่างไร ก็อยู่ลำพัง นะได้แต่ส่องมองคุณนะ จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน ก็คิดถึงคุณรู้แล้วแต่ทำอะไรไม่ได้แล้ว อยู่ลำพัง มีผู้คนมากมาย แต่เขาเหมือนเขาอยู่กับคนมากมาย แต่ก็เหมือนเขาอยู่คนเดียว โดดเดี่ยว เดียวดาย ทุกข์ทรมานใจ ณ ตอนนี้ตัวเขาเอง คู่กับไพ่รักไม่ได้ด้วย รักไม่ได้ เป็นไปไม่ได้แล้ว รู้แต่ไม่พูด เนี่ย นิ่ง หันหลังให้กันแล้ว เพิ่งรู้ใจตัวเอง รักไม่ได้แล้ว เขาต้องการแต่งงานกับคุณ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ ลืมคุณไม่ได้ ต้องการแต่งงาน เนี่ย บอกให้ทุกคนรู้ว่าเขารักคุณ คิดถึงคุณ เขารู้แล้วว่าเขาอ่ะ เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง แล้วเขาจะทำอย่างไร จะทำอย่างไร คิดเรื่องเก่าๆ พูดคุยกับตัวเขาเอง สรุป ดูแล เขาอยากดูแลคุณให้คุณมาดูแลเขา เฝ้าดูแล อยากมีคุณอยู่เคียงข้าง คิดถึงคุณ ลืมคุณไม่ได้อ่ะ ณ ตอนนี้เขาลืมคุณไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ รักไม่ได้แล้ว คุณกับเขาเลือกคนละทางแล้ว เมื่ออยู่ไกลอยู่ห่าง จบไกลห่าง แล้วทำให้เขาเพิ่งรู้ ใต้สำรับ แล้วเขาจะทำอย่างไร ชนะ เอาชนะมาร เอาชนะอุปสรรคปัญหา เขาจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ ใบต่อมา แลกพบศพหน้า รอเวลาที่จะสมหวังที่จะได้พบเจอกับคุณ ส่องมองคุณ ตามส่องมองคุณ นี่ก็ส่องมองคุณ ณ ตอนนี้เขาส่องมองคุณอยู่ เพิ่งรู้หัวใจตัวเองเมื่อคุณกับเขาไปคนละทางแล้ว ไกลห่างกันแล้ว นิ่งเงียบไปแล้ว แล้วเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไร รู้หัวใจเขาแล้ว แต่พลังงานเนี่ย เขา กำลังคุยกับตัวเขาว่าจะทำอย่างไร กำลังหาทางออก อยากดูแลคุณ แล้วเขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา แล้วเขาเรามาดู เขาคิดอย่างไรจะทำอย่างไรอีก ณ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไร ตัวเขาคิด นักช็อป คนหล่อคนสวย คนมีเสน่ห์ มีคนมาให้รักให้เลือกมากมาย แล้วเขา ดูเศร้านะ เศร้า ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพิ่งรู้ รู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ขัดแย้ง เหมือนเขาทำร้ายคุณด้วยคำพูด เนี่ยพอรักไม่ได้แล้ว คู่กับไพ่ของ นี่ก็เลือกคนละทางแล้ว แล้วเขาก็เศร้า เพราะทำอะไรไม่ได้ รักไม่ได้ ลืมคุณไม่ได้ แล้วเขาเคยทำร้ายคุณด้วยคำพูดของเขา คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน ขัดแย้ง เพราะใบนี้พูดถึงการมีปากเสียง คิดถึงอดีต แล้วเขาว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว คุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว เขาเศร้า ความรู้สึกเขาจะทำอย่างไรอีก แตกร้าว เจ็บ พัง ทุกอย่างเป็นไปไม่ได้แล้ว ความรู้สึกเขาอะเพิ่งรู้หัวใจตัวเองเนี่ย ดูเขาเศร้า มองไม่เห็นแสงสว่างแล้ว ทุกอย่างเป็นไปไม่ได้แล้ว ไม่สมหวังแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว คุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว คุณจะไม่คุยกับเขาแล้ว ปานีต แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข ปานีตรักนี้ ปานีตละเอียดอ่อน ปั้น เขาจะปั้นแต่งความรักขึ้นมา ให้ความรักนี้มั่นคง ด้วยมือของเขา หัวใจของเขา นะกำลังศึกษา เรียนรู้ หาทางออกจากอุปสรรคปัญหา เขากำลังศึกษาเรียนรู้ หาวิธี ที่จะติดต่อมาหาคุณพูดคุยกับคุณ พัฒนาความรักไปกับคุณแล้วแต่ละคนละท่านอะเพราะตอนนี้เขารู้ เพิ่งรู้หัวใจตัวเองเมื่อคุณกับเขาไกลห่างจากกัน จบกันไปคนละทางแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วอะน่ะ เขาต้องการแต่งงาน เป็นคู่กัน อันนี้ก็ แต่งงาน นี่ก็แต่งงานคู่ครอง ความรู้สึกเขา พลังงานซ้ำ เขารักคุณจะแต่งงานกับคุณ คุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะใช้ชีวิตด้วย เขาอยากบอกให้คุณรู้ แต่ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว โดดเด่น คิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมามีความสุขมีคุณ เดินทาง ออกเดินทาง เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ที่จะใช้ชีวิตกับเขา เดินทางไปกับเขา เดินทางชีวิตอะ แล้วเขาจะเดินทางหรือเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ เนี่ย การเดินทางเขารู้แล้ว เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา แต่เขาไม่ยอมแพ้ แต่เขาดูเศร้า เศร้าที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา เมื่อเขารู้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ ใต้สำรับสบายยังไหว เขาจะต่อสู้เอาชนะใจคุณให้ได้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาให้ได้ จะแต่งงานกับคุณ รู้หัวใจเขาแล้ว แล้วอยู่ที่คุณ เรามาดูว่าพลังงานความรักคุณเป็นอย่างไร แต่ดูตัวเขาเองมุ่งมั่น เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง เมื่อคุณกับเขาไปคนละทางแล้ว ความรักคุณนะ เป็นอย่างไร พระขันธกุมาร ณ ตอนนี้ ความรักคุณ พระขันธกุมาร คุณพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคขวากหนามมากมายได้ เก่งกว่าอายุอ่อนกว่าวัย เนี่ย คุณ แล้วคุณเหมือนเผชิญ ด้วยความอดทนของคุณนะ ไพ่บอกคุณอะ จะบอกให้คุณรู้ว่านะ ตอนเนี้ย ความรักคุณ พลังงานความรักคุณเนี่ย คุณอดทน คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อย ความมานะพยายาม ในความรัก ความอดทนของคุณอะ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี เพราะดูพลังงานเนี่ย ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงินน่ะ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี ความรักที่คุณอดทน กับคนรัก ความรัก ความเก่งพร้อมที่จะเผชิญ เรียนรู้ ในชีวิตมากมายเข้ามา ที่คุณเผชิญ ณ ตอนนี้ ทำให้หัวใจคุณเก่งแกร่ง เข้าใจชีวิต เข้าใจความรัก แล้วความรักคุณ เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ด้วยคุณกับเขาไม่เข้าใจกัน มีคนอื่นเข้ามาทำให้ความรักของคุณอะไม่สมหวังอะพระพิรุณ ใช้เวลา เนี่ย เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง แล้วมองดูพลังงานความรักคุณ คุณเจ็บผิดหวังเสียใจ แล้วคุณก็จะใช้เวลาละที่จะคบกับใครอะ หรือถ้าเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็จะใช้เวลาที่จะปรับความเข้าใจ ใช้เวลาที่จะเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกัน ให้เขาอะแสดงให้คุณเห็นว่าเขารักคุณ ว่าจะอยู่ด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้ คุณเรียนรู้จากอดีตที่เจ็บที่ผิดหวังเสียใจ เรียนรู้จากคนรอบข้าง เพราะพระพิรุณอะความร่มเย็นแต่ใช้เวลาแล้วก็จะสมหวัง โมลา นะความทุกข์คุณวิตกกังวลกับความรัก มีคนที่ทำให้คุณทุกข์คุณผิดหวังเสียใจ แล้วคุณเข้าใจทำให้คุณเข้าใจความรัก ให้มีสติยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบที่คุณจะตัดสินใจเรื่องความรัก การใช้ชีวิตนะพินิจพิจารณา แล้วอย่างไรอีก เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง แต่คุณกับเขาไปจากกันแล้ว แล้วคุณก็จะไม่ยอม ให้อภัยเขาง่ายๆด้วยอ่ะ เพราะคุณมีพลังงานความใช้เวลา พระพรหมฤาษี เนี่ยทำให้คุณเรียนรู้ เฉลียวฉลาด มีความรู้ความสามารถ แล้วก็จะสมหวังดั่งที่คุณคิดด้วยนะ เพราะคุณเนี่ย เพราะพลังงานเนี่ยก็ผิดหวังเสียใจ หรือคุณ เหมือนปรารถนาคนรักที่ มีความเป็นตัวของตัวเอง ได้อย่างไร แต่คุณจะสมหวังดั่งที่คุณคิดน่ะ เพราะความรักเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือสนับสนุนให้ชีวิตคุณประสบผลสำเร็จสมหวัง ในทุกด้านทุกเรื่องและเรื่องความรักคุณก็จะสมหวัง ความรักได้ดั่งที่คุณคิด คุณปรารถนา กามเทพ คุณจะพบรัก ความรัก ห้วงแห่งความรัก ตกหลุมรัก ความรักที่จะสมหวัง อย่างที่คุณคิด คุณหวัง คุณฝัน หรือว่านี้พูดถึงคุณฝันไว้กับคนรัก ความรักที่สดใสสวยงาม ห้วงแห่งความรัก ถ้าคุณ พลังงานที่ดีการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสสวยงาม ดังที่คุณคิด คุณหวัง คุณฝันไว้ แต่ความรักนี้ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ผิดศีลผิดธรรม รักที่ นะ กามเทพอ่ะ ความสุข เกิดขึ้นกับคุณ ห้วงแห่งความรัก จะพบรัก พลังงานของคุณ ไปในทางที่ดี มันไพ่อยากบอกให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณเหมือน เขารู้ว่าเขารักคุณ แต่คุณกับเขาไกลห่าง แล้วพลังงานของคุณเนี่ย โมลา ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ หรือเป็นคนที่เขาทำให้คุณทุกข์ แล้วคุณก็รักเขาเนี่ย มีกามเทพอะ ด้วยความดีของคุณนะ ที่เขารู้หัวใจแล้ว แล้วคุณ แล้วอย่างไรอีก เพราะคุณจะพบกับความร่มเย็น ความสุขความสมหวัง พระกฤษณะ การเจริญเติบโตไปข้างหน้า ดูพลังงานของคุณนิ่ง นิ่ง รักที่มั่นคง รักที่อยู่ในใจ รักที่เข้าใจ รักที่ใช้เวลา ที่จะคบ จะตัดสินใจ เพราะคุณอยู่ในความ กลัวความผิดหวัง ความเสียใจ เข้ามา กลัวตัดสินใจผิดพลาด เพราะใบนี้พูดถึงทุกข์กับความรัก แต่ความทุกข์ทำให้คุณเข้าใจ ปล่อยวาง รักที่ใช้เหตุผลมีสติมากขึ้น เรียนรู้เข้าใจ เรื่องราวที่ผ่านมา หรือเหตุการณ์ที่คุณวิตกกังวลที่คุณคิดเนี่ย แล้วคุณจะพัฒนาความรัก แล้วก็จะสมหวังดังที่คุณคิด เพราะเนี่ย อันนี้ก็พูดถึง พระพรหมฤาษีอะ คุณจะสมหวังดังที่คุณคิด แต่คุณก็ผ่านอุปสรรคปัญหามาเหมือนกันอะความเจ็บความผิดหวังก่อน หรือไพ่บอกว่าคู่ที่เหมาะสมกับคุณ ต้องเป็นผู้ใหญ่ หรือมีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ หรือผู้ใหญ่แนะนำให้ จะสมหวัง ณ ตอนนี้ หรือถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าไม่ใช่ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ คุณกับเขาก็แตกต่างกัน หรือความรักที่คุณรู้ที่คุณจะตัดสินใจน่ะ เพราะพระพิรุณนำความร่มเย็น ความสุขมาให้คุณ คุณน่ะมีเป็นความร่มเย็นที่เขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขความร่มเย็นร่มรื่น ชีวิตมีความสุข แต่กว่าจะสมหวังต้องใช้เวลาก่อน แล้วคุณกับเขาใช้เวลามาก่อนแล้ว แล้วคุณจะสมหวังละ พบกับความสุขความร่มเย็น แต่คุณก็จะใช้เวลาในการคิดตัดสินใจให้รอบคอบ แล้ว กลัวความผิดหวังเสียใจอ่ะ เพราะย้ำซ้ำแล้วตัวคุณเอง แต่ไม่ว่าอย่างไรคุณจะได้ดังที่คุณคิด คุณหวัง คุณฝันไว้ นะสมหวังห้วงแห่งความรัก คุณจะมีความรักชีวิตที่สดใสสวยงาม และเจริญเติบโตไปข้างหน้า เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข3 หมายเลข4 หมายเลข32 หมายเลข5 หมายเลข36 หมายเลข6 หรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคม หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร เรามาดูพลังงานของเขา คนที่เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ที่มีต่อคุณ แล้วเขาก็เจ็บ พระแม่อุมา มีเสน่ห์ ดูหล่อดูสวย เขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางหนามเนี่ย พญาครุฑกับนางกากี ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ความซับซ้อน รอบคอบ รู้หัวใจตัวเองแล้วจบแล้วไกลห่างนะรักที่เหนื่อย มองการไกล วางแผนชีวิตไว้ละเขาว่าเชื่อมั่นในความรัก ที่ให้กันได้ด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ แม้จะอยู่ไกลอยู่ห่าง แม้จะไม่สมหวัง แม้จะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพราะเขามองกว้าง ความรักให้กันได้ความจริงใจ เรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาที่เขาอะผิดหวังเสียใจและพัฒนาตัวเขาเองนะแล้วเป็นคนที่อ่านเดาใจได้ยาก เหมือนไม่เหมือนใครอะพระแม่คงคา ความสุขความอุดมสมบูรณ์สมหวังรออยู่ วางแผนชีวิต เมื่อกว่าเขาจะเข้าใจสมหวัง เพราะใบนี้พูดถึงความ กว่าเขาจะรู้จะเข้าใจหัวใจเขาเอง แล้ว ต้องเจ็บต้องผิดหวังเสียใจแล้วเขาก็จะสมหวัง แม่หมอทำร่วง เทพพระอาทิตย์แสงสว่าง เกิดขึ้นกับเขา เพราะใบนี้พูดถึงเขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เทพพระอาทิตย์อ่ะการเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ ความมานะพยายาม ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาในที่สุดก็จะสมหวัง นำรักที่ดีมาให้คุณ ตัวเขาเอง เหมือนเขาเรียนรู้มาแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยเพราะอยู่ในความเจ็บความผิดหวังเหนื่อยล้า รักที่ซับซ้อนรักที่ เนี่ยเกิดขึ้นกับเขากับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แล้วอย่างไรสรุป พระนางสุรัตวดีชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาแล้วจะทำให้ดีที่สุดนะต่อไปนี้นำรักที่ดีมาให้คุณ นะไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินความรักความรักนี้ต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะเขาจะนำความมั่นคงมาให้คุณเนี่ยความรักนี้ จะมาดูแลคุณความรักที่มั่นคงมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนแล้วเขาว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ดีจะส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองถ้าเขาเป็นผู้หญิงเขาว่าคุณอ่ะ กับเขาว่าคุณต้องมองเห็นอ่ะคุณต้องเหมือน ใช้ชีวิตกับคุณต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน เขาถึง จะสร้างครอบครัวกับคนที่เขารัก คุณต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณสามารถดูแลเขาได้ปกป้องคุ้มครองเขาได้หรือสามารถสร้างครอบครัวไปกับเขาได้ ดูแลช่วยเหลือ สนับสนุนซึ่งกันและกันให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มั่นคง นะแล้วความรักนี้คุณกับเขาสนับสนุนกัน ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มั่นคงต่อไปอ่ะ เพราะใต้สำรับก็พระแม่ธรณีหนักแน่นมั่นคง ความรักนี้มาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง ด้วยความรักที่ใช้เวลา ให้แน่ใจมั่นใจละว่าใช่ว่าเป็นคู่ที่ดีจะอยู่ด้วยกัน เพราะคุณกับเขาจะพบกับความมั่นคงไปข้างหน้า เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข3หมายเลข23หมายเลข3หมายเลข1หมายเลข6หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์หรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เกิดปีขาน เขารู้หัวใจเขา แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ถึงแม้เขาจะอยู่ในความเหนื่อยล้าต้องการ เนี่ยหาทางออกที่รวดเร็วเจ็บ ผิดหวังเสียใจ ยับยั้งยั้งคิดรักที่ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบแล้วต่อไปอ่ะ แล้วก็มีมองการไกล วางแผนชีวิตความสุขอยู่ในอนาคต ข้างหน้า เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง แล้วเรามาดูอีกว่า ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเขา คิดอย่างไรกับคุณจะทำอย่างไร5ใบ เรามาดูหัวใจเขา ที่ซ่อนอยู่ในหัวใจเขาคิดอย่างไรกับคุณ เลิกพฤติกรรมเงียบๆได้แล้วเขาอยากจะนั่งลงแล้วคุย เรื่องนี้ให้จบเนี่ยเขาอยากจะพูดคุยจับเขาคุยกันกับคุณน่ะ แต่เขาจะไม่เงียบแล้วแต่เขาอยากให้คุณเลิกเงียบได้แล้วคุยกับเขา อยากพูดคุย นั่งลงแล้วคุยกัน ในเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ อยากคุยกับคุณบอกให้คุณรู้ เขาบอกว่า เขาชอบความเท่ของคุณ ชอบความเท่ของคุณนะคุณคือที่สุดของที่สุด เขารู้แล้วหัวใจเขาแล้วคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คุณแตกต่างจากคนอื่นๆ คนอื่นๆไม่มีความหมายสำหรับเขาเลยเขาต้องการ แค่คุณเท่านั้น เขาว่าเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ เขาเห็นความสอดคล้องที่จะได้อยู่กับคุณมีคุณอยู่เคียงข้าง แล้วเขาแค่คิดนะทำให้เขาคลั่งอะแทบคลั่งแล้วนะตอนนี้ อีกใบ การรบกวนแทรกแซง เนี่ยความรักนี้กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังต้องมีอุปสรรคขวางหนามก่อน มีอุปสรรคขวางหนาม เขาเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ใต้สำรับบอกว่าเขาไม่รู้ว่า คุณอะจะยอมรับเขาไหม คนรอบข้างคุณจะยอมรับเขาไหม เขารู้หัวใจเขาแล้ว ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ